ภาพหนึ่งภาพแทนคำพูดนับร้อยร้อยเป็นล้านล้านคำนะครับ ความหมายในภาพมันลึกซึ้ง ภาพบางภาพเนี่ยอาจจะมองในแง่ดีก็ได้ อาจจะมองในแง่ไม่ดีก็ได้ ดังนั้นผู้ที่ถ่ายภาพเนี่ยจะต้องคำนึงอยู่เสมอว่าภาพที่เราถ่ายเนี่ยเราต้องการจะสื่ออะไร ภาพที่ถ่ายออกมาแล้วมันจะสร้างอะไร แล้วก็มีผลกระทบอย่างไรบ้าง เราถ่ายภาพเอ่อเหมือนกับ ในหลวงท่านท่านท่านเคยพูดไว้ว่าจงอย่าถ่ายภาพเล่นๆ จงถ่ายภาพให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ตรงนั้นคือตัวผมเองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยถ้าเราจะเอาไว้ดูเองเองเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่ง คุณให้สื่อมองออกไปแล้วเนี่ยภาพคุณจะต้องมากกว่ามากกว่านั้นมันต้องมีประโยชน์มันต้องสร้างอะไร แล้วก็เวลาออกไปถ่ายภาพเนี่ยอยากให้คำนึงถึงผลประโยชน์โดยรวมทำให้คนเกิดความสามัคคีทำให้คนแบบว่า เกิดความ รักกันหรืออะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นได้จากภาพถ่ายของเรา ดังนั้นแบบว่าเวลาเราจะถ่ายภาพอะไรเนื้อหาในภาพมันจะพูดอยู่ตลอดเวลาฝากไว้ด้วยครับ